ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านชีวิตที่ก้าวหน้าไปอย่างได้ดี ไม่ใช่ว่าชีวิตที่เก่งอย่างเดียว หรือมีความฉลาดมีปัญญาอย่างเดียวนะคุณโยมนะ ชีวิตที่จะก้าวหน้าไปได้ดี และพบกับความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าสิ่งที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ได้ดีนั่นนะไม่ใช่เพราะปัญญาหรือความฉลาดอย่างเดียว แต่มันคือความเสมอต้นเสมอปลาย หากเรามีความฉลาด หากเรามีปัญญา แต่เราไม่มีความเสมอต้นเสมอปลาย เราย่อท้อ เราลดละ เราเลิกทำ เราขี้เกียจทำ เราก็ไม่พบกับความก้าวหน้าอะไรเลยในชีวิต แต่ถ้าเราคงเส้นคงวา เสมอต้นเสมอปลายนะ ไม่ว่าสิ่งอะไรก็ตามที่เราสนใจ ให้เรารักษาความพอใจเขาเรียกว่ารักษา passion นะ ในใจไว้ในสิ่งที่เรามุ่งหวังพอใจแล้วทำมันไปเรื่อยๆ อย่าลดละ วันนี้มีความเหนื่อย แต่เราก็ขอให้ทำซะหน่อย วันนี้มีความเหนื่อยก็ขอให้ทำซะหน่อย ไม่ลดละในแต่ละวัน เพราะถ้าเกิดเราลดละในแต่ละวัน มันกลายเป็นหมักหมมของวันอื่นๆ แต่ถ้าเราเสมอต้นเสมอปลายในแต่ละวัน มีความเพียรในแต่ละวัน นั่นหมายความว่าเราจะกระเทาะและแกะในสิ่งที่เรานั้นพยายามตั้งใจได้